ยุคเมกาแล้วเล่น deck อะไรดีเป็น VS นะครับผมลิซาดอนเทลัสตันกับเมกาลูคาริโอ
อืมเมกอาริสดอนครับผม
ลิซาดอนเทลัสตันกับเมกาเซอร์ไนท์
เมกาเซอร์ไนท์แล้วกันครับผม
เมกาเซอร์ไนท์กับฟ้าคะนองข้าง
ของใหม่ เมกาเซอร์ไนท์อยู่ดีครับ
เมกาเซอร์ไนท์กับบูสเตอร์เทลัสตัน
ยังเมกาเซอร์ไนท์อยู่ดีครับผม
เมกาเซอร์ไนท์กับโดลาเพา
ก็ยังคงเมกาเซอร์ไนท์อยู่ดีครับ
เมกาเซอร์ไนท์กับซาบโก
ซาฟโกครับแน่นอนนะผม
ซาบโกกับโอลองเกะของแมรี่
deck โปรด ซาฟโกครับผม
ซาบโกกับพิกาจูบาชูชาร์ต
ตอบเล่นด้วยกันได้ไหมแต่ให้เลือกก็ซาฟโกแล้วกันนะ
ซาบโกกับบาคุฟุนของฮิบิกิ
ซาฟโกอยู่ดีครับผม
ซาบโกกับโซเบตเทลัสตัน
ซาฟโกครับ
ซาบโกกับโซโลอาร์คของเอ็น
ซาฟโกครับผม
ได้ซาบโกนะครับผม
ก็จริงๆชอบ deck สไตล์ที่เก็บของมาโยนเยอะๆครับผมจริงๆเล่นเป้าเจอยู่แล้วแต่ว่าตั้งแต่เป้าเจเริ่มลงตก meta ไปก็เลยเล่นซาฟโกมายาวๆครับผม